ครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับซอสมะเขือเทศรสเผ็ดนะครับของต๊อดนะครับก็ก่อนกินเรามาอ่านส่วนประกอบก่อนนะครับในนี้ก็เขียนว่าเป็นน้ำตาล 13.81% มะเขือเทศเข้มข้นนะครับ 11.18% ยีสต์นะครับ 3.88% เกลือเสริมไอโอดีนนะครับ 3.43% พริก 2.43% โอเคครับเดี๋ยวเรามาแกะนะครับแล้วมาชิมรสชาติกันเลยก็ตัวนี้45 บาทนะครับแต่ว่าเฮ้ยดีไซน์มันแปลกดีนะครับก็เดี๋ยวเราลองดูนี้ปุ๊บ สีนะครับพูดตรงๆนะ เดี๋ยวให้ดูสีประมาณนี้ครับ สีมันก็ไม่ใช่ซอสมะเขือเทศสักทีเดียวนะครับ มันออกเข้มๆอ่ะถ้าเกิดพูดตรงๆก็คือว่ามันจะเหมือนพวกไอ้ที่มันแบบถ้าเกิดใครเห็นนะครับไอ้พวกบาร์บีคิวอ่ะเห็นไหมครับที่เราเทเนี่ยสีมันค่อนข้างจะแบบทาบาร์บีคิวซะมากกว่านะครับคราวนี้มาดมเรื่องของกลิ่นนะครับ กลิ่นค่อนข้างน่าประทับใจมากนะครับมันจะมีความเป็นซอสมะเขือเทศแล้วก็มีความพริกที่เผ็ดออกมาด้วยทั้งๆที่มันเขียนตรงนี้นะครับว่าพริกแค่ 2.43% นะครับไม่ถึง 2.5% นะแต่กลิ่นออกเผ็ดออกมาอย่างชัดเจนนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะครับว่าเฮ้ยพริก 2.43% เนี่ยมันจะเผ็ดจริงหรือเปล่านะครับคราวนี้มาชิมรสชาติกัน เผ็ดจริงอ่ะเฮ้ยคุณทำได้ดีนะครับตัวนี้มันมีความเผ็ดออกมาด้วยนะครับ คือพูดตรงๆนะถ้าหลับตากินอ่ะพี่จะนึกถึง ซอสพริกที่เผ็ดอ่ะเพราะมีความเผ็ดออกมานะครับแล้วก็ เรียกว่าอะไรอ่ะคือถ้าหลับตาชิมเนี้ยเดี๋ยวหลับมันไม่รู้สึกรสถึงซอสมะเขือเทศนะ มันกินเข้าไปครั้งแรกอ่ะมันจะมีซอสมะเขือเทศมาอยู่ ระยะหนึ่งนะครับจากนั้นรสเผ็ดขึ้นมาซึ่ง มันค่อนข้างทำได้ดีมากเพราะว่าถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับธรรมดานะครับตัวที่เป็นธรรมดาเนี่ยอย่างแรกคือในเรื่องของสีเนี่ยมันก็จะเป็นแบบแปลกๆครับสีเนี่ยถ้าเกิดเจ้าทั่วไปนะครับมันจะสีแดงอย่างนี้แต่ของต๊อดเนี่ยจะออกสีน้ำตาลแล้วก็เวลากินเข้าไปเนี่ยค่อนข้างที่จะประทับใจนะเพราะมันเหมือนกับซอสที่เขาทำ เรื่องผิวสัมผัสนะมันไม่ใกล้เคียงกับซอสมะเขือเทศที่เราเคยกินทุกเจ้านะพี่บอกไว้ก่อนไม่เหมือนพวกโรซ่าไม่เหมือนพวกไฮมันใกล้เคียงกับไอ้พวก ซอสที่มันแบบของต่างประเทศอ่ะที่มันเอาไว้ทา บาร์บีคิวนะครับไอ้เนื้อสัมผัสนี่มันรสชาติอย่างนั้นแล้วก็ที่สำคัญทำได้ดีนะครับรู้สึกถึงความเผ็ดออกมาด้วยเพียงแต่ว่าถ้าใช่รีวิวกันตรงๆเนาะ ก็รู้สึกว่า ตัวเนี้ย มะเขือเทศมันน้อยไปหน่อยนะครับคือมันมีมะเขือเทศมันนิดนึงแล้วเผ็ดไปเลยครับทันทีดังนั้นเนี่ยสัมผัสถึงความมะเขือเทศ ค่อนข้างจะน้อยนะแต่ความจริงก็ทำได้ดีนะทำได้ดีรสชาติเนี่ยก็คือทำได้ดีมากมีกลิ่นอะไรดีมากนะครับเพียงแต่ว่าเฮ้ยพอคุณบอกมะเขือเทศรสเผ็ดเนี่ยเราอยากได้ความเป็นมะเขือเทศมากกว่านี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดหลับตากินอ่ะเพียงก็นึกว่าเป็นแบบไอ้ที่มันทาบาร์บีของฝรั่งนะครับมันจะมียี่ห้อหนึ่งของฝรั่งที่จำไม่ได้ชื่ออะไรคล้ายๆอย่างนี้แหละแต่มันขายแพงกว่านะครับก็ถือว่าคนไทยทำได้ดีนะครับกับไอ้พวกซอสอย่างเงี้ยในราคาที่เราทำได้ถูกกว่านะครับโอเคครับแล้วขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับและชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยครับ